All New Honda Accord 1.5 EL Turbo ไมล์แท้ 20,000 กิโลค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ พบกับฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้า Honda Accord นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น All New Honda Accord 1.5 นะคะ EL Turbo ค่ะ MY 2019 ค่ะ ตัวนี้นะคะจดทะเบียนปี 2021 ค่ะ มาด้วยไมล์นะคะที่น้อยค่ะ อยู่ที่ 20,000 กิโลนะคะ ยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์นะคะ เหลือรับประกันศูนย์อีก 80,000 กิโลเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นมาด้วยนะคะเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะคะของ Honda นะคะ รถ D segment นะคะที่เต็มเปี่ยมด้วยสมรรถนะเรื่องการขับขี่นะคะ แล้วก็ สำหรับนะคะโครงสร้างตัวถังนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะคะ ก็สมบูรณ์มากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่า 1.5 EL Turbo ตัวนี้ได้สเปคแล้วก็ออปชันอะไรมาบ้างค่ะ สำหรับ Honda Accord 1.5 EL Turbo คันนี้นะคะ มาด้วยตัว Full Option สุดๆ ค่ะ เริ่มตั้งแต่นะคะด้านหน้านะคะ ตัวด้านหน้านะคะ กันชนหน้านะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ ไฟหน้านะคะ และไฟเลี้ยวนะคะ เป็นแบบ LED ค่ะ มาพร้อมด้วยสเกิร์ตนะคะ แท้จากศูนย์ค่ะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมแล้วก็โลโก้ Honda ค่ะ ส่วนสเปคของยางนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นล้อแม็กนะคะล้ออัลลอยนะคะ ขอบ 17 ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ 225/50 R17 ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยางติดรถมานะคะ สัปดาห์ที่ 36 ปี 2019 ค่ะ ส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อม ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวค่ะ คิ้วประตูนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ ตกแต่งด้วยกันสาดทั้ง4บานนะคะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะ และตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกันค่ะ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ตกแต่งด้วยสเกิร์ตและลายเส้นแบบโครเมียมค่ะ ให้ดูผิวไหวมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ที่เราได้มานะคะ เดิมบางทั้งคันนะคะ เรายังไม่ได้เก็บงานใดๆนะคะ ตรงตามคอนเซปต์นะคะ เราให้ลูกค้าดูจากสภาพเดิมๆของเจ้าของเดิมก่อนนะคะ ส่วนของด้านหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่ส่วนของหลังคานะคะ ก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ ตกแต่งด้วยสปอยเลอร์นะคะ บนฝากระโปรงท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ LED ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีพร้อมด้วยกล้องถอยหลังกะระยะให้นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง 2 จุดค่ะ สเกิร์ตด้านล่างนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวฝนเปิดให้ชมส่วนของฝาท้ายนะคะ ตัวของ Honda Accord นะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเปิดฝาท้ายนะคะ ได้ 3 จุดก็คือ 1 กุญแจเป็น keyless สามารถกดที่ตัวรถได้เลย และ 2 กดจากรีโมทตรงนี้นะคะ และ 3 ก็สามารถเปิด ตรงประตูด้านคนขับนะคะ สามารถกดเปิดตรงนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชม ภายหลังห้องโดยสารกันนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถจุสัมภาระได้เยอะมากค่ะ มีความออกแบบให้ดูกว้างขวางนะคะ สะดวกต่อการใช้งานค่ะ เป็นรถ D segment ที่น่าใช้มากๆค่ะ เพราะว่าจัดเต็มด้วยออปชันนะคะ สำหรับ Honda Accord New Accord นะคะ 1.5 EL Turbo นะคะ มาด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยค่ะ รีโมทตัวนี้นะคะ มีปุ่มสำหรับวอร์มเครื่องยนต์ให้นะคะ เดี๋ยวฝนมาทำให้ชมนะคะ หลังจากที่เราวอร์มเครื่องยนต์แล้วนะคะ เดี๋ยวฝนเปิดให้ชมด้านในนะคะ ตอนที่เราวอร์มเครื่องยนต์แล้วนะคะ พอเรากุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ ลูกค้าก็สามารถเปิดได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เบาะคนนั่งนะคะ เบาะคนนั่งนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับได้ให้คล่องตัวนะคะ สามารถปรับได้ 8 ทิศทางค่ะ เราสามารถเซต ระดับของเบาะไฟฟ้าได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าค่ะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ออโต้นะคะ ด้านหน้าทั้งคนขับและคนนั่งค่ะ ตัวเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ อีกตำแหน่งที่ฝนแจ้งไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ปุ่ม Start Stop Engine นะคะ เรามาชมสเปคด้านในกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ตกแต่งด้วยสีเงินค่ะ ด้านขวามือนะคะ เป็นระบบ Cruise Control นะคะ ด้านซ้ายนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มาพร้อมด้วยปุ่มเร่งและปรับนะคะ ตัวเครื่องเล่นนะคะ และตัวรับและวางโทรศัพท์แบบบลูทูธค่ะ แล้วก็คำสั่งเสียงนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าจอนะคะ เครื่องเล่นนะคะ มาด้วยจอ 8 นิ้วค่ะ ฟังก์ชันนะคะ เริ่มตั้งแต่นะคะ รับและวางโทรศัพท์ค่ะ ตัวมีบลูทูธนะคะ USB นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวรองรับนะคะ ได้ตั้งแต่ Apple CarPlay ค่ะ แล้วก็ Android Auto ค่ะ ภายในคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะตกแต่งด้วย Piano Black ค่ะ แล้วก็ตัวลายไม้นะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบแอร์นะคะ ก็เป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลค่ะ ตัวนี้นะคะ พร้อมด้วยช่องเก็บของนะคะ ตรงส่วนตรงนี้ค่ะ แล้วก็มี USB นะคะ อุปกรณ์เกี่ยวกับชาร์จไฟนะคะ หัวเกียร์นะคะ เป็นแบบหุ้มหนังค่ะ ตัวนี้นะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งค่ะ แล้วก็ที่พักแขนนะคะ เปิดมาก็จะมีที่เก็บสัมภาระให้เราเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบนะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะคะ ตัว USB ค่ะ ซ่อนอยู่ข้างในค่ะ ส่วนของเพดานด้านบนนะคะ เริ่มด้วยที่บังแดดนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะมีกระจกตกแต่งให้ค่ะ ตัวใส่เก็บแว่นตาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟอ่านแผนที่นะคะ ทั้งหมดภายในของตัว Honda Accord ตัวนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยให้นะคะ 10 ตำแหน่งค่ะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ด้วยความโอ่โถงแล้วก็กว้างนะคะทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะมีแอร์หลังให้ผู้โดยสารด้านหลังด้วยค่ะฝนพามาชมส่วนของห้องเครื่องนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นแบบไฮดรอลิกค่ะ เปิดได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เครื่องยนต์นะคะของ Honda Accord 1.5 EL นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1,500 ซีซี แบบเทอร์โบค่ะ ตัวนี้นะคะมาด้วยแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้าค่ะ ที่ 5,500 รอบต่อนาทีนะคะ แรงเบรกสูงสุดอยู่ที่ 243 นิวตันค่ะ ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ค่ะ ที่สามารถล็อกอัตราทดได้ 7 จังหวะค่ะ รองรับเชื้อเพลิงทางเลือกสูงสุดคือ E85 ค่ะ พร้อมด้วยระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ พร้อมช่องระบายความร้อนด้านหน้าค่ะ สำหรับที่ฝนพาชมรถที่ดีและมีคุณภาพนะคะ ด้วยเลขไมล์แค่ 20,000 กิโลไปแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนจะมาแนะนำเป็นราคากับโปรโมชั่นนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ เป็นรุ่น 1.5 EL Turbo ค่ะ เป็นรถยนต์นะคะ D segment นะคะ ที่เต็มเปี่ยมด้วยสมรรถนะการขับขี่นะคะ และเป็นตัว Full Option นะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนออกป้ายแดงมาจะอยู่ที่ 1,475,000 ค่ะ รถใช้มาเพียงแค่ปีเดียวนะคะ ตัวนี้ออกห้างมาปี 2021 ค่ะ เราพิเศษเพียง 1,189,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ พิเศษนะคะ ดอกเบี้ย 0% 12 เดือนนะคะ หรือเลือกผ่อนยาวนะคะ 84 งวดค่ะไม่ต้องใช้ผู้ค้ำนะคะ เรื่องเครดิตและเอกสารนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาฝนและทีมงานนะคะ เบอร์ของฝนและทีมงานนะคะ ทั้งไลน์หรือโทรนะคะ จะอยู่ภายใต้คลิปนี้นะคะ รถของเราย้ำอีกครั้งนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ เรามีใบ cer ให้ลูกค้าตรวจสอบได้ค่ะ โชว์รูมของฝนอยู่ที่รามอินทราซอย 5 นะคะ ลูกค้า search Google ว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ตลาดรถกลางคืนค่ะ เราเปิดให้สอบถามได้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันนะคะสำหรับใครที่ต้องการเป็นเจ้าของ Honda Accord ที่วิ่งเพียงแค่ 20,000 โลคันนี้นะคะ อย่าลืมโทรมาสอบถามข้อมูลกันได้นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดกับกรุงเทพเงื่อนไขเดียวกันนะคะ สามารถโทรมาวิดีโอคอลขอชมรถตัวจริงรอบคันกับฝนและทีมงานได้ค่ะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาแนะนำรถดีๆอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ